ปีศาจ เฮ้ย แกด้วย เออ ยิง ยิงไม่เข้าเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คืออะไร ยิง ยิง ไม่นะเพื่อน นายห้ามกลายเป็นกระดูกนะ ฉันจะเอานี่ เอื้อ เจ้า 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 เพื่อนมันตายยัง มันตายยัง
ไม่สะทกสะท้าน ปล่อยลูกน้อง
เฮ้ย มันปล่อยลูกน้องออกมา ทำยังไงดี ยิงลูกน้องมันก่อนเลย เพื่อนยิงตรงอก ยิงตรงอก จุดอ่อนคืออก โอเคเพื่อน เอ้ย นายบอกว่าตรงอกไง หัว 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 หัวเหรอ ดีดีอ่ะ ใช่ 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 เฮ้ย หัวหน้ามันตาย
พวกแกทำอะไรกัน
เพื่อน ช่วยด้วย พวกเขานั้นโดนดูดเข้ามิติไป มิติที่เขาได้ไปโผล่ ว้าย เอง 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 เอง